ได้บ่ โอ้ ได้ตัวนี้ โอ้ กับหอย สวัสดีเช้าวันพุธนะครับ วันนี้มาอยู่ที่สวนนะครับ สวนหัวนานะครับ ไม่ได้ออกมา 3-4 วันนะครับ ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับ อากาศเปลี่ยนนะครับ วันนี้จะพามาตัดกล้วยนะครับ กล้วยหอมเตี้ยนะครับ ซึ่งเอามาจากบ้านยายปัดที่บ้านโนนสวรรค์นะครับ ตำบลผือใหญ่นะครับ ปลูกง่ายมากเลยนะครับ นี่เป็นออกไปแล้วประมาณ ผมซื้อมา 4 ต้น 100 นะครับ นี่ก็เป็นลูกที่ออกมานะครับ ประมาณนี้นะครับ ได้กินไปแล้วหลายหวีแล้วนะครับ นี่แบบไม่ได้บำรุงนะ เราปลูกแบบธรรมชาติเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยคอกรองพื้นนิดเดียวตั้งแต่ปลูก แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ ต้นขนาดนี้นะครับท่านผู้ชม ขนาดนี้นะครับ
ต้นเตี้ย
ต้นเตี้ยนะครับ อันนี้ยังไม่แก่มาก เดี๋ยวเราจะไปเอาที่ตัวมันแก่นะครับ เรากินมาแล้วนะครับ เครือหนึ่งนะครับ ตรงนู้นนู่นเตี้ยๆ เองเนี่ย ออกลูกออกผลนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวเราเข้าไปดูสวนด้วยกันนะครับ อันนี้ออกเยอะแล้วนี่ ก็คือปลูกง่ายที่สุดเลยก็คือกล้วยนะครับ ออกเยอะจริงๆ เลยนะครับ เช้า วันนี้มีหมอกนะครับ แต่ว่าผมมาตื่นไม่ทันนะครับ หนักตัว <laughs> ด้วยอาการที่ไม่สบายเนี่ยก็เป็นกล้วยนะครับ
กล้วยน้ำว้า
ไม่ได้มา 3 วัน ดูข้าวครับคุณผู้ชม ข้าวงามจริงๆ นะครับนี่ สวยงามมากเลยนะครับ
กำลังออกรวง เต็มเลย
วันนี้ก็ได้ไมค์นะครับ ไมค์อย่างดีเลยนะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีนะครับ บอกว่าเวลาไปถ่ายคลิปแล้วมันตะโกนเสียงดังนะครับ ก็เลยอยากสนับสนุนนะครับ ช่องนะครับ ก็เมตตานะครับ มาส่งไมค์อย่างดีเลยนะครับ เป็นยี่ห้อเลยนะครับ มาให้ผมใช้งานในการถ่ายทำคลิป แต่ของเก่ามันก็มีอยู่ แต่ว่าเราเป็นไมค์เดี่ยว นี่เป็นไมค์คู่นะครับ สำหรับสัมภาษณ์เลย ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆ นะครับ ที่ให้การสนับสนุนทางช่องนิคมออนทัวร์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตัดกล้วยกันนะครับ เสียงดังฟังชัดยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับนี่
ทดสอบระบบ
ทดสอบระบบนะครับ ทดสอบไมค์วันแรกด้วยนะครับ ไมค์ โอ้ เผือกจีนของแม่สวยมากเลยนะครับ
ใกล้จะได้กินแล้วมั้งนี่
ก็สวยนะครับ กล้วยนะครับ เยอะอยู่นะครับ น่าจะทันแม่ห่อข้าวต้มออกพรรษานะครับ มา เดินมา เดินมานะครับ นี่ต้นนี้หักแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ปลูกไว้นี่ อันนี้ 1 ปีนะครับท่านผู้ชม นี่ 1 ปี
เอ้ย เครือนี้สวยอะ
เครือสวย เออ
ลูกใหญ่นะเนี่ย
ลูกใหญ่นะครับ นี่ ต้นขนาดนี้
ต้นเล็ก
ออกลูกแล้วนะครับนี่ นี่ต้นขนาดนี้นะครับ เตี้ยๆ เองนี่ เดี๋ยวผมจะยืนให้ดู แล้วอีกอย่างหนึ่งการปลูกเนี่ยเราปลูกแค่ปลูกแล้วก็ปล่อยเลยนะครับ ไม่ได้มีการบำรุงอะไรนะครับ ก็อยากจะบอกว่ามันปลูกง่าย ใช้เวลา 1 ปีนะครับ ก็ได้กินนะครับ ถ้าบำรุงกว่านี้น่าจะดีกว่านะครับ
ต้นนี้ต้นมันล้มเองเลยเนาะ
ล้มเอง ล้มเอง มันหัก นี่ครับ ลูกมันจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัด นี่ สวยนะครับ
ลูกอ้วนนะ
เออ แล้วก็ตัดต้นมันทิ้ง เราเอาไว้สักสามหน่อนะครับ นี่มันก็ขึ้นมาแล้วเนี่ย พอดีเลย
กำลังขึ้นใหม่
เออ นะครับ นี่ มันปลูกง่ายไง นี่ต้นขนาดนี้ก็ออกหวีแล้ว
ตัดใบนี้ออกทิ้งเลย
นี่นะครับ มันปลูกง่ายมากนะครับ ของกล้วยเรามีหลายสายพันธุ์นะ แต่ว่าหอมปทุมของเรายังไม่ขึ้น เราไปปลูกในดินที่มันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เนี่ยขนาดนี้กล้วยน้ำว้านะครับ นี่ก็เตี้ยเหมือนกัน ส่วนมากเราจะใช้พันธุ์เตี้ยนะครับมาปลูก อันนี้ต้นนิดเดียวเองนี่ ก็ได้ผลผลิต ถ้าเราบำรุงกว่านะครับ ดีๆ กว่านี้
อาจจะได้เยอะกว่านี้
อาจจะได้หวีอะเยอะกว่านี้นะครับ อันนี้ก็เครือประมาณนี้ อันนี้ก็ได้กี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหวีเล็กๆ แต่ว่าลูกมันก็สมบูรณ์ดี ลูกเต็มนะครับ ต่างกันที่เครือไม่ยาว
เครือไม่ยาว
เพราะว่าเราไม่ได้บำรุง แล้วก็มาปลูกตรงที่ดินมันแน่นแล้ว อันนี้ปลูกช่วงท้ายไง เพราะว่าทีแรกเราไปเล่นน้ำว้าเยอะไปนะครับ แล้วก็ได้อย่างนี้ขึ้นมา โอ้ เผือกแม่สวยนะครับ ก็จะเอาไปบ่มไว้ บ่มไว้กินนะครับ นี่เล็บมือนาง ปลูกง่ายนะครับ แต่ว่าผมว่าพันธุ์นี้โอเคมากๆ เลยนะครับ สำหรับใครที่คิดจะปลูกแบบในที่แบบ ใครที่ชอบทานกล้วยหอมนะ ในที่ที่เป็นแบบฝั่งหนองฝั่งสระที่มันดินแน่นๆ เนี่ยสามารถปลูกได้นะครับ อันนี้คือผลผลิตที่ได้ ผมก็ได้สามเครือนะครับ เอามาสี่ต้น ก็ได้สามเครือนะครับ อีกต้นหนึ่งก็ปลูกไว้ในคันนา ก็ดินมันแน่นนะ แต่ว่าก็ถือว่าได้กินนะครับ 1 ปี
เราลองกระจายพื้นที่
ลองกระจายพื้นที่ว่ามันเหมาะกับดินตรงไหน ก็สามารถเป็นผลอย่างนี้นะครับ เป็นลูกผลที่เราจะได้ผลผลิตต่อไป แล้วก็หน่อก็แตกเรื่อยๆ นะครับ สี่ต้น สี่ต้น 100 นะครับ จากบ้านโนนสวรรค์ผือใหญ่นะครับ นี่ก็เป็นผลิตผลที่เราปลูกเองนะครับ แล้วก็ได้กินนะครับ 1 ปีนะครับผมนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย